สวัสดีครับ กระผม นาย Kritsada Ngamwilai ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสตรีสิริเกศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษ ยโสธร และในวันนี้กระผมขออนุญาตแสดงทัศนคติ เรื่อง การสืบสาน รักษาและต่อยอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมครับ สำหรับกระผมการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม คือ การให้ความเคารพต่อรากเหง้าดั้งเดิม พร้อมทั้งประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยอย่างสร้างสรรค์ โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกคนในสังคม ด้วยการถ่ายทอดคุณค่าทางภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ อย่างภาคภูมิใจ และรักษาความยั่งยืนของวัฒนธรรม เพื่อให้มรดกทางวัฒนธรรมอยู่คู่สังคมไทยอย่างมั่นคงและยืนยาวสืบไป กระผมมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ส่งผลให้ได้รับรางวัลมากมาย เช่น รางวัลเกียรติคุณ ระดับมัธยมศึกษาประเภททีมชายล้วน ระดับประเทศในปี 2565 และปี 2566 กระผมจึงได้รับคัดเลือกจากโรงเรียนสตรีสิริเกศ เพื่อขอรับพิจารณาคัดเลือกเด็กและเยาวชน เข้ารับโล่เชิดชูเกียรติ วัฒนธรรมวินิตประจำปี 2568 กระผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทย เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนรุ่นหลังสืบไป ขอบคุณครับ